คือเขามองเห็นเราเขาก็แบบ แล้วเขาก็ ก็เลยบอกย่าย่าผู้ชายมองฉันว่าอะไรวิ่งตามผู้ชาย
ฉันจะไม่
อืมก็คือคนเดียวที่เขาส่งสายตามาตอนแรกใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ก็คือคน
และพอเรา grand opening แล้วเราก็บอกเธอรู้ไหมว่าเนี่ยเพื่อนฉันที่เธอเห็นวันนั้นน่ะเขาอะโพสต์รูปเราแล้วมันก็เป็นข่าวไปเยอะมาก แล้วก็ส่งให้เขาดู เราอะอยากโฟกัสในการทำงานแต่น้องเราอะมันตื่นเต้น เราก็ไม่รู้ว่าด้วยไซส์นี้หุ่นหุ่นนี้อะมันจะเตะตาต้องใจเขาขนาดนั้น คือเขามองเห็นเราเขาก็แบบ แล้วเขาก็ ก็เลยบอกย่าย่าผู้ชายมองฉันว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยยังไงวะเกิดอะไรขึ้นมาจนแบบว่า เราอะไปยุโรปโทรศัพท์เราอะมันจะสแกนได้เวลาเราจ่ายตังค์อยู่ที่สนามบินด้วยความเป็น international อี เอียนแอปอะมันสแกนผ่านได้แล้วมันจะหักเป็นเงินไทยเลยอะค่ะเราก็เห็นไงเราก็ทำตอนที่เราไปทัวร์ยุโรปแต่เนี้ยในฝั่งอินเดียทำไมมันไม่ได้เราก็ติ๊กติ๊กมันไม่ได้วะทำไง มองมองหน้ากันกับน้อง แล้วพูดกลับมาเราไม่ต้องกินก็ได้เนาะพี่ล่าเราไปนอนไอไปรอที่ gate ก็เลยย่ามันต้องได้มันต้องได้ ทันใดนั้นก็ปรากฏชายร่างงามขึ้นมา
เออ
เจ้าชายพระตา
เขาก็สแกนจ่ายให้เลยเหรอ
เขาเขาก็เปย์
เขามาสแกนจ่ายให้โดยที่แบบ
เขาเปย์เลย
เขาเปย์เราก็แบบฮะคืออะไร ไอเราก็ภาษาอังกฤษงูงูปลาปลา snake snake fish fish นะก็เลยว่า you take care you take care me ไรเราก็แบบอย่างงี้ นางก็บอกว่า no problem no problem เหรอเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว wait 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 again you pay เหรอ you pay เหรอแล้วทายเย่แล้วนางก็พูดกับพนักงานแคชเชียร์ว่าแบบเหมือน take care เราแบบเธอเธอไปนั่งกับฉันได้นะก็เลยแบบย่าเราควรไปนั่งกับเขาหรือเราควรแยกนั่งวะก็เลยแบบไปนั่งคุยเพื่อที่จะแบบเออขอบคุณนะ thank you บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาก็แลกแลกกันแล้วแบบพี่ล่าพี่ล่าควรเปิดแอป ไม่ก็เลยบอกไม่ไม่ย่าถ้าเขาต้องการเขาจะเขาจะค้นหาพี่เอง ฉันจะไม่วิ่งตามผู้ชาย
ก็คือคนเดียวที่เขาส่งสายตามาตอนแรกใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ก็คือคนนั้นเลย
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบ น้องก็เลยบังคับให้เราโหลดวอตเพราะอ่าทางนั้นเขาไม่เล่นแอปนอกจาก WhatsApp อะเราเราก็สแกมเมอร์อะไรหรือเปล่าอะถ้าถ้าเป็นสแกมเมอร์จริงๆ
อ่าวัดแอปวัดแอปเขาเรียกวัดแอปอ่า
อย่างน้อยๆก็ เขาจ่ายตังค์ให้เราก็แค่ say thank you แล้วก็คิดตอนนั้นว่า ถ้ามึงจะดูดเงินในบัญชีไปคงไม่มีเงินให้ดูดหรอกมั้งนะตอนนั้น
ได้สานต่อไหมคะ
อ่าตอนนี้สั่ง
ได้โหลดวัดแอปไหมคะจากวันนั้น
โหลด โหลดแต่เราอะพยายามโหลดแล้วทีนี้มันมันโหลดที่สนามบินไม่ได้พอกลับมาถึงบ้านเราก็ไม่รู้ว่าเราน่ะให้เบอร์เขาไปถูกในในใน WhatsApp แต่เขาอะทักทักมาหาเราก่อน แต่ทีเนี้ยพอทัก สวยไงทีเนี้ยสวย
เอ
ลื่น
ไม่ตอบ
อ
อ่า
แล้วอยู่ดีๆกลับเล่นตัว เราโฟกัสกับการนี้
งานทำงานของเรา
ไม่ได้คุยต่อเหรอ
เออไม่สานต่อ
คุยต่อคุยคุยต่อค่ะ แต่มันมีความรู้สึกมันช้า ถ้าก่อนหน้านี้คือถ้าเราโฟกัสถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะ
อ่า
<laughs> เราอะโฟกัสเราก็อยากให้มันเดินทางมาด้วยกัน ให้คุณค่ากับเรื่องความรักและและการงานไปด้วยกัน แล้วมันมีความรู้สึกว่ามันมันสั้นจังเลยความรักในในแต่ละครั้ง เราอยากมีความรักที่มันยาวๆ และที่มันใช่จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ททีเนี้ย ก็เลยแบบ มันช้าตรงที่แบบว่าเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ เราต้องก๊อปปี้คำไปแปล
Translate
อีกทีนึง
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องต้องไลฟ์ต้องขายต้องต้องหลายอย่างกับชีวิตมันไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องผู้ชายเลย
เออ
และเราก็เลยคิดในใจว่าเอาวะ ถ้าดวงมันจะใช่แล้วเธอถ้าเกิดว่าใช่แล้วแล้ว มันไปด้วยกันได้จริง
มันก็คงจะ
ๆเขา เขาก็พยายามที่จะถามเราว่าเราทำงานอะไร เธอเป็น organizer เหรอเธอแบบแล้วเธอเราก็เลยว่าทำไมมันขยันถามจังเลยวะเราก็เลยแบบ เอาว่าลองใจดูแล้วก็เลยว่า เธอล่ะเราก็เลยถามเขาก่อนเขาก็เลยว่าเขาเป็นวิศวะไฟฟ้า
เอ๋
อยู่ที่อาบูดาบีอยู่ดูไบใช่ค่ะก็คุย แล้วเธอล่ะก็พยายาม เธอน่ะสามารถ search นะลาเราก็พิมพ์ภาษาอังกฤษลาล่าโปงลางสะออน in Thailand
อ่ะ
เราก็ search คนนั้นมันขึ้นรูปเราขึ้น พอมันขึ้นเขาฮะ you celebrity และสุดท้ายปกติเขาจะทักทุกวันเราไม่ตอบก็ทักทุกวันทักทุกวัน
อ่าอ่าอ่า
และพอเรา grand opening แล้วเราก็บอกเธอรู้ไหมว่าเนี่ยเพื่อนฉันที่เธอเห็นวันนั้นน่ะเขาอะโพสต์รูปเราแล้วมันก็เป็นข่าวไปเยอะมาก แล้วก็ส่งให้เขาดูเขาก็ตกใจ ตั้งแต่วันนั้นที่ไปเขาก็หายไปจริงๆด้วย
หายไปเลย
หายไปเพราะเป็นข่าว
ไม่ แล้วแล้วเราไปทักเขากลับแบบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่ เรามีความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งอะถ้ามันใช่ เราอยากให้ เหมือนเหมือนเหมือนตั้งใจใหม่ว่า ถ้าวันหนึ่งอะเราใช่สำหรับเขาเขาจะตามหาเราเอง
อืม
อืมมันมันเหนื่อยอะ
เพราะว่าเราเคยบอกเขาแล้วว่าไปหาใน Google เอาจะได้เจอเราง่าย
ใช่ เราใช่ เราก็เลยมีความรู้สึกความจริงมันอยู่ตรงนี้แล้วเราคือความจริง ถ้าเขารับกับความที่เขาจะต้องทิ้งความ private แล้วแบบ เพราะที่มันหายไปที่เราเคยคุยกับต่างชาติอะเพราะใช่ค่ะ
อยู่สาธารณะ
เราได้เหตุผลมาเพราะว่าเขาชอบความ private